สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม VRChat นะคะ ก็วันนี้ มีว่าจะมาแนะนำวิธีการ เข้า world เต้น ก็คือเป็น world MMD Dance นะคะ ก็ใน VR นี่ก็คือ World MMD Dance เนี่ยเราก็จะมีหลาย World เลยนะ มีหลาย World มากจริงๆ แต่ว่าที่เราจะมาแนะนำอ่ะ ก็จะเป็น World ตัวนี้ แล้วก็กับ World อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น World ตัวนี้นะ เป็น World นี้ ที่เราแนะนำแค่2 World เนี้ยก็เพราะว่า มันเป็น World ที่ดีที่สุดแล้วเนาะ ตอนนี้ที่ผู้พัฒนาได้อัปเดตล่าสุดด้วยนะคะ ก็ world นี้ก็จะสามารถแบบว่า ปิดกระจก เปิดกระจกก็มาเปิดได้ตรงนี้เลยเนาะ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นคำแบบว่า คำแนะนำคำทักทายของผู้สร้างนะคะ ชื่ออันนี้จะเป็นผู้สร้างของคุณ INI Team ก็จะเป็น MMD Dance World ก็เขาก็จะตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เขาก็จะเขียนประมาณว่าแบบว่าเวอร์ชันนี้อัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง ก็ สามารถถ้าแบบว่าไม่อยากดูอะไรเงี้ย เราสามารถกดปิดตรงนี้เลย กระจกก็กดเปิดปิดได้ปกตินะคะ ก็ นี่เราเข้ามาใน World ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ และในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น เพลงเนาะ อันนี้เลย ก็จะเป็นเพลงที่เราแบบว่าต้องการเข้ามาเต้น แบบเข้ามา enjoy อะไรอย่างนี้ ก็คือเพลงนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 160 เพลงเลยนะคะ ก็ world นี้ก็จะมี 160 เพลง แล้วก็มี stage ทั้งหมด 8 stage นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 stage เลยนะคะ อันนี้เราสามารถแบบเลือกได้เลยว่าเราอยากจะ dance stage ไหน เราชอบ stage ไหน เราก็เลือกได้เลยเนาะ อันนี้ก็ ถ้าสมมุติแบบว่าเราไม่ชอบ stage เนี้ย มันแสบตา เราก็จะเปลี่ยนเป็น stage มืดๆก็ได้ อย่างอวกาศอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าแบบอ๋อ อันนี้มันมืดไปก็เป็นแสงพระจันทร์ stage นี้ก็สวยนะ ก็ไม่ปวดตาดีเนาะ <laughs> แล้วก็ stage นี้ก็มีหลาย stage เลยเนาะ แล้วแต่เราจะชอบอะว่าเราจะเอา stage ไหน ก็อย่างชอบ stage นี้ก็เอา stage นี้ไปเลยนะคะ ก็ถ้าเราจะเต้นนะคะ เราก็สามารถเลือกเพลงได้ อันนี้ก็กดแบบว่า กดไปที่เปิดอีกหน้าหนึ่งได้ อันนี้เปิดหน้าที่1หรือเปิดหน้าที่2เนาะ อันนี้เราก็เลือกเพลงได้ ว่าเราจะเต้นเพลงไหน ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ ถ้าหากแบบจะเต้นอะไรเงี้ย เราก็มายืนจุดตรงดอกไม้เลยได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเพลงขึ้นมาทางนี้นะ ถ้าเราแบบว่ากดเลือกเพลงปุ๊บ ชื่อเพลงจะขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วก็จำนวนผู้เต้นนะคะ ก็จะ อยู่ที่5คนอะไรอย่างงี้ อยู่ที่2คน อย่างเช่นเพลงนี้นะคะ Troublemaker ก็จะอยู่ที่2คนนะคะ แล้วก็เพลงนี้ก็จะอยู่ที่2คนเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ ทุกเพลงอะค่ะ ก็จะมีแบบ สามารถให้เต้น5คนอะไรเงี้ย 6คนอะไรประมาณนี้เนาะ ไม่เกินนี้ อย่างเช่น เราจะเอาเพลงหนึ่งนะ เราอยากเต้นเพลงนี้ เรากด เรามายืนตรง โอ้ ขออภัยค่ะ <laughs> หน้าอกบัง หน้าอกน้องบัง <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็น เนี่ย เรามายืนเหยียบตรงดอกไม้ ดอกไหนก็ได้เนาะ มีเพลงนี้ก็จะมีทั้งหมด5ดอกเช่นกันเนาะ เราเหยียบดอกตรงกลางก็ได้ แล้วก็ กดเพลย์ได้เลยค่ะ ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเราจะเด้งมาอยู่ตรงนี้ ก็คือตรงนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะคะว่า เป็นแสดงเป็น MV ถ้าหากเราแบบจะดูเต็มจอเราก็กด F10 ได้เลย นี่ก็จะโชว์เต็มจอเนาะว่าแบบ โชว์ให้เห็นตัวอวตารของเราที่กำลังเต้นอยู่นะคะทุกคน แล้วถ้าเราจะกดออกจากตรงนี้ก็กด F10 เหมือนเดิมก็จะออก ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ ตัวนี้ก็กดแล้วจะเป็นกระจกบานใหญ่อย่างนี้เลย เราสามารถกดเข้ากดซูมเข้ากดซูมออกได้ อันนี้ก็แบบซูมออกนิดนึงอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบไม่ชอบฉากข้างหลังอะไรเงี้ย เราอยากดูแค่เต้น ให้อยากดูน้องเต้นกระจกเฉยๆอะ เราก็แบบปิดตรงนี้ไปได้เลยนะ กดตรงวิดีโอตรงเนี้ย มันก็จะหายไปเนาะ แต่ถ้าอยากให้แบบว่ากลับมาเป็นMV เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็กดตรงนี้ นี่ก็จะกลับมาเหมือนเดิม กดเป็นลูกศร สักครู่เนี้ยค่ะ กดเป็นลูกศรตัวนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็ ในส่วนของ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบซูมเข้า ซูมออกเหมือนกันนี่ ซูมเข้าอย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ขยายตัวละครนะคะ ขยายตัวละครให้ใหญ่ขึ้นให้เล็กลง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดโฟกัส ถ้าหากเราแบบว่าอยากโฟกัสตรงไหนเราก็กด เลือกเลย ก็จะโฟกัสซ้ายขวากลางอะไรประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบการ setting นะคะ ว่าแบบ อยากจะ setting ให้มีแบบว่า ให้แสงสว่างขึ้นหรือว่า ให้เป็นแสงแบบ smooth ขึ้นหรือว่าเป็น แบบว่า ชัดเจนขึ้นอะไรประมาณนี้เราก็กด เป็นอย่างนี้ได้ นี่ ถ้าอยากให้มัน smooth หน่อยก็กดปรับประมาณนี้เนาะ เอาตามที่ปรับตามที่เราชอบได้เลยนะคะทุกคน ก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น setting ก็จะมีเท่านี้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น setting เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเพลงนะคะ เราสามารถปรับเสียงได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ จะเป็นไฟ สปอตไลท์ ก็คือถ้าเราอยากจะแบบว่าเปิดไฟสว่างก็กดตรงนี้ ถ้าเราอยากปิดไฟสว่างก็กดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปิดไฟนะคะ ตัวอวตารเราก็จะไม่ค่อยแบบว่าสว่างเท่าไหร่เนาะเลยเนาะ ก็กดเป็นเปิดดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์นะคะทุกคน นี่เรากดเปิดสปอตไลท์แล้วเราก็ปรับได้เลยว่าเราจะต้องการให้แสงแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฉากนะคะทุกคน เราสามารถเลือกได้เลย เราอยากเป็นฉากไหนอะไรเงี้ยเนี่ย กดเปลี่ยนได้นะ กดเปลี่ยนฉากได้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า MV แบบโชว์หน้าจอเรา ว่าเรากำลังเต้นเพลงอะไร นี่ถ้าหากเราแบบว่า เราอยากเบาเสียง เราอยากเพิ่มเสียงอะไรเงี้ย เราก็กดเข้ามาที่ setting กด ESC นะคะทุกคน แล้วก็กดเข้ามา setting นะ รูปฟันเฟือง แล้วก็กดเข้ามาที่เป็นรูปเสียงค่ะทุกคน แล้วก็กดเนี่ย ตรงนี้จะเป็น world เนี่ย ให้ทุกคนสังเกต world แล้วเราก็กดเพิ่มเสียงนะคะ ลดเสียงได้เลยนะ ว่าอยากจะให้เสียงใน world มีเพลงหรือไม่มีเพลงนะคะ อันนี้เราจะเลือกกดเป็นลดเสียงไปก่อนเนาะ เพื่อแบบว่าป้องกันลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ อันนี้ตัวละครเราแบบว่าเต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย มันออกไม่ได้ มันกดอะไรไม่ได้เลย เราก็สามารถแบบ กดรีพาวได้เลยนะ นี่ตัวละครของเราก็จะออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น world ของคุณ II นะคะ world นี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยเนาะ มีเพลง 160 เพลง มีฉากให้เลือก 8 ฉากนะคะทุกคน นี่ถ้าหากเราแบบว่าอยากเต้นเพลงใหม่อ่ะ แต่เพลงมันหาย แต่ตรงนี้มันหายไป ก็มากดตรงนี้เลย reset นี่เพลงก็จะกลับมาแล้ว เราก็สามารถกด เลิกได้ปกติเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เราก็จะแนะนำคร่าวๆนะ world ต่อมานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น world อีก world หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น world iY MMD World นะคะ ก็ ตัวนี้ก็จะแบบว่าดีไซน์โดยคุณ ไอรีนนะคะทุกคน ตรงนี้ก็ในส่วนของ world นี้นะคะ ก็จะมีแบบว่าโซนปากกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบ คนเล่น VR ก็แบบสามารถใช้ได้อะไรอย่างงี้ ก็ว่างๆก็นั่งคุยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเลย ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียด world ต่างๆนานามากมายนะคะ เลือก language ได้ว่าแบบเป็นภาษาไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นกระจกเนาะ กดโหมด HD แล้วก็หรือไม่ก็ไม่เป็น HD ก็ได้ก็ปรับกระจกได้เลย ค่ะ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็น แบบว่า เป็นการเลือกเพลง แล้วก็กด เริ่มเพลง รีเซ็ต แต่ในส่วนของ world เนี้ยก็จะมีแบบว่า มีตัวเลือกเยอะ ขึ้นมานิดนึง เยอะขึ้นมา ถือว่าเยอะเลยแหละ ก็จะมีแบบว่าสามารถ random เพลงได้ แล้วก็มีสามารถเราสามารถกด ให้ NPC มาเต้นกับเราได้นะคะ ถ้าหากเรามาเต้นคนเดียวเหงาๆอะไรเงี้ย เราก็ กด NPC ได้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ แปลภาษานะคะทุกคน ถ้าจะเป็นแปลภาษาเพลง แต่ตรงนี้เราไม่เคยใช้เลย เราก็เลยไม่แน่ใจเนาะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะกด Auto Focus นะคะ ว่าเราจะโฟกัสตอนที่เราแบบว่าเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น preview เพลงนะคะ ก็คือ ถ้าอย่างสมมุติว่าตรงเนี้ยเรากดเปิดไว้ใช่ไหม เราไปเลือกเพลงหนึ่งใช่ไหมทุกคน เราเลือกหนึ่งเพลงอ่ะ เรากดเลือกหนึ่งเพลงมันก็จะขึ้นใช่ปะ แล้ว preview เพลงเสียงมันก็จะขึ้นทุกคน เสียงเพลงมันจะขึ้น คือเราไม่ต้องกดสตาร์ทเลยว่า เอ๊ะ เพลงนี้มันเป็นเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเสียงเพลงมันขึ้นเลย แต่ตอนนี้เราอ่ะปิดเสียงอยู่เนาะ เราอ่ะปิดเสียง world นี้ เราปิดเสียง world เพราะว่าแบบว่ากลัวในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเรากดปิดเลยอะไรเงี้ย ตัวเพลง preview จะไม่ขึ้นนะคะทุกคน โอเค ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นฉากเหมือนเดิมนะ ฉาก world นี้ก็มีทั้งหมด มี 8 ฉากเหมือนกัน เดี๋ยวลองนับอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 อ๋อ ขออภัยค่ะ ใน world นี้มีทั้งหมด 11 ฉากค่ะ ทุกคน รู้สึกว่า จะเยอะอยู่นะ world เนี้ย ฉากเยอะ แล้วก็ฉากสวยนะ อันนี้ก็คือฉากเบื้องต้นนะคะ ถ้าเราแบบไม่ชอบอะไรเงี้ย เราก็กดเปลี่ยนได้เหมือนเดิมเลยนี่ กดเปลี่ยนฉากได้ กดคลิกเลยนะ เนี่ยเราชอบแบบนี้ใช่ไหม เราก็เอาฉากนี้เลยอย่างเงี้ย ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเพลงเลยเนาะ เวิร์นี้ก็เพลงน่าจะเยอะนะ น่าจะเกือบ200 ประมาณคร่าวๆนะคะ เกือบ200เพลงเลยนะ อันนี้ก็สามารถแบบว่า แปล อันเนี้ยตัวเพลงมันเป็นภาษาแบบภาษาอื่นอยู่ใช่ไหม ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีอะไรเงี้ย เราสามารถแบบแปลเป็นภาษาอังกฤษได้นะ นี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะ ประมาณนี้ นี่ถ้าสมมุติว่าเราแบบว่า ฉันอยากเต้นเพลงนี้อะไรเงี้ย ก็กดเลย แต่เวอร์นี้นะคะ ก็จะมีแจ้งนะคะ ว่าตรงหลังเพลงว่า เพลงนี้สามารถเต้นได้กี่คนอะไรเงี้ย นี่ อย่างเช่นเพลงนี้ก็จะเต้นได้1ก็คือ1คน ก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นเพลง ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ ถ้าคุณจะเต้นเพลงนี้คุณก็ยืนตรงไฟเลย เหมือนกับเวอร์ที่แล้วก็ ถ้าหากแบบว่าอยากให้ NPC เต้นด้วยอะ เราก็กดคลิกเปิด ติ๊กเปิด แต่ถ้าไม่อยากให้ NPC เต้นด้วยก็คลิกปิดไปเลยเนาะ อันนี้ก็คือแบบเราเลือกมา1เพลงนะ ก็ ให้ NPC มาเต้นด้วยก็ได้ ตัว NPC นะคะ เขาก็จะสุ่มว่า จะเป็นตัวไหนอะไรเงี้ย เราไม่สามารถเลือกตัว NPC ได้เนาะ <laughs> โอเค เราจะเลือกมา1เพลงนะ ก็จะเพลงเป็นเพลงนี้ โอเค เราเลือกตรงนี้ หน้าอกบางมาก กดติ๊ก NPC นะคะ ก็จะมีคนมาเต้นกับ ก็จะมี NPC มาเต้นกับเรา ไม่ใช่คนสิ ก็กดสตาร์ทได้เลยเนาะ เราก็จะเข้าฉากมาแล้ว ในส่วนของ เบอร์นี้นะคะ ก็เวลาเรากดเต้นเลย มันก็จะเด้งเข้าฉากมาให้เราอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกด F10 ใดๆเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเราแบบว่าเราจะกดออกอะไรเงี้ย เรากด F10 ได้เลยนะ ประมาณนี้ นี่น้องตัว NPC ก็จะมาเต้นกับเรา เราก็จะไม่เหงาอีกต่อไปเนาะ <laughs> เต้นคนเดียวอะไรเงี้ย นี่ถ้าเราแบบว่ากลับมา MV เราก็กด F10 เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็คือถ้าเราแบบว่าอยากเปลี่ยนฉากข้างหลังอะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยเนาะ ก็กดตัว B นะคะ ตัว B ตรงคีย์บอร์ดเรานะ ก็จะเปลี่ยนฉากได้เลย สะดวกมาก ตรงนี้ นี่เปลี่ยนฉากกดตัว B กดตัว B กดตัว B เนาะ ตรงคีย์บอร์ด แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า FHD Screen ก็อันนี้จะเป็น 4K 4K เลยก็คือแบบว่าภาพชัดมาก นี่กดเปิด นี่ภาพชัดจริง ภาพชัดขึ้นมากจริงๆนะ แล้วก็ถ้าเราแบบไม่อยากจะดูภาพชัดอะไรขนาดนั้น ดูการเคลื่อนไหวอะไรชัดกันขนาดนั้นก็ปิดเถอะอะไรอย่างนี้ นี่เคลื่อนไหวประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น อัพ ก็คือ เหมือนเดิมก็คือทำให้ตัวละครใหญ่ขึ้นนะ ขยายตัวละครให้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราแบบว่า โอ้น้องบัง <laughs> แล้วถ้าเราแบบไม่อยากขยายอะไรเงี้ย เราก็ ดาวลงเนาะ นี่ดาวลงประมาณนี้ ในส่วนของนี้ก็จะเป็นทีมเชงนะคะ ก็ มาเปลี่ยนฉากตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะ นี่เปลี่ยนฉากได้ แล้วก็ ตรงนี้ก็ถอยหลังได้นะคะ ถอยจอออกไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น closer ก็เอาจอเข้ามาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ นะคะ ก็ ในส่วนของตัวละครเราก็ เต้นเนาะ <laughs> ยังไม่จบ แล้วก็คือเรากด F10 เข้ามาดูการเต้นได้เนาะ ว่าแบบเขาเต้นอะไรกันอะไรอย่างงี้ <laughs> เราจะดูตัวละคร อยากจะส่องตัวละครเราเต้นอะประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นแบบว่า เวิลด์หนึ่งที่เราแบบชื่นชอบมากแล้วก็น่ารักมากจริงแบบ ไม่มีแบบว่า ไม่มีอะไรทำหรือว่าแบบว่างๆอะไรอย่างเงี้ยมาให้ตัวละครเต้นแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยควบคู่ได้นะ หรือไม่ก็ชวนเพื่อนมาเต้นแล้วก็ คุยกับเพื่อนหน้ากระจกอะไรอย่างงี้ก็ได้ <laughs> ประมาณเนี้ย เต้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะก็ ตัวละครเราอ่ะจะเด้งออกมาเองอัตโนมัตินะทุกคนไม่ต้องกดรีพาวเนาะ เหมือนเวิลด์ที่แล้ว